สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กับแม่หมอมาแล้วและเครือข่ายมาแล้วของเรานะคะ วันนี้แม่หมอทำคลิปนี้เพื่อหวังจะให้ทุกคนที่เคยติดตามเรื่องนี้กลับมาย้อนฟังอีกครั้งนะคะวันที่พบศพน้องนั่นนะคะ ชาวบ้านยังยืนยันอยู่ว่าไม่สามารถเดินขึ้นมาเองได้ ผู้ใหญ่ยังเดินลำบากทำมาเพื่อจะเตือนให้ทุกคนคิดว่าให้ระวังในการสู้คดีในครั้งนี้ด้วยความหวังดีจริงๆ ใครบางคนอาจจะคิดว่าไม่ได้ฟังไลน์กลุ่มไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มหรืออะไรว่าให้สู้ในแนวที่น้องเดินขึ้นมาเอง ซึ่งตัวแม่หมอนี่ไม่เชื่อ 1,000,000%ว่าน้องเดินขึ้นมาเองค่ะท่านผู้ชม ลองฟังดูแล้วกันนะคะ มีความคิดเห็นประการใดก็แม่หมอรับฟังค่ะ ขอเชิญรับฟังค่ะ
ได้ข้อมูลจากลุงสมบัติเนี่ยแล้วถ้าเจ้าหน้าที่ก็ได้ข้อมูลจากลุงสมบัติเพิ่มเติมเนี่ยเชื่อว่าอาจจะให้ไปบ้างแล้วเนี่ยนะอาจจะให้ปากคำไปแล้วล่ะแต่อาจจะยังไม่ได้เก็บ DNA
ค่ะ
มันอาจจะมีอะไรที่ไขปริศนาเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ก็ได้
อืม
ลุงสมบัติบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ ลุงสมบัติบอกว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไป 11 พฤษภาคมนะ เขาได้ขับรถกระบะออกจากบ้านตั้งแต่ 8 โมงเช้าไปซื้อผลไม้ที่อำเภอดงหลวง มีพยานเป็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้แล้วก็เห็นชัดเจนได้ มีชาวบ้านด้วยนะครับที่เห็นกันเพราะว่าไปซื้อผลไม้หลังจากนั้นนะครับก็รับผลไม้แล้วก็ไปขายตามเส้นทางก็ขายไปเรื่อยๆนะครับ จนกลับมาถึงบ้านที่กกอกเนี่ยประมาณช่วงบ่าย ก็มารู้เรื่องน้องชมพู่หายตัวไปก็เลยออกช่วยตามหาแล้วช่วยตามหาทุกวันจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 14 พฤษภาคมที่ลุงสมบัติคือชาวบ้านคนแรกเลยนะ ที่ไปเจอศพน้องชมพู่เนี่ยบอกว่านาทีพบศพนะ คือไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนเลยขอบอกกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกแบบนี้ ค่ำวันนั้นนะ 14 พฤษภาคมหลังจากที่มีคนแจ้งว่าเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่อยู่แถวแถวภูเหล็กไฟก็พากันขึ้นเขาไปเพื่อจะไปหาตามจุดที่พบรองเท้าแตะว่าเด็กจะอยู่ตรงไหน โดยชุดของลุงสมบัติเนี่ยไปกับชาวบ้าน10 กว่าคน ออกเดินหาแบบเรียงหน้ากระดานนะฮะ แต่จู่ๆนะครับตอนที่เดินหาไปนะ มีคนที่อยู่ในชุดเนี้ยคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาว่างูเจองู
ค่ะ อ๋อเจองู
คือตอนนั้นเห็นรองเท้าแตะแล้วแต่ยังไม่เจอน้องชมพู่
ค่ะ
ออกเดินหน้าเรียงหากันแบบหน้ากระดาน แล้วมีคนหนึ่งตะโกนว่าเจองู10 กว่าคนที่เดินแบบเรียงหน้ากระดานกระเจิงฮะ
อืม
ตกใจกันหมดกลัวงูนะครับลุงสมบัติก็ตกใจก็แตกแถวกันไปหมดนะฮะแต่ไอตอนที่เจองูแล้วตกใจแตกแถวกันนี่แหละต่างคนต่างไปเนี่ยนะฮะ ลุงสมบัติเนี่ย ไปเจอศพน้องชมพู่
แตกไปเจอทางนั้นพอดี
คือต่างคนต่างวิ่งหนีงูไงกระโดดหลบงูไงลุงสมบัติ
อ๋อกระเจิงกันไป
หลบไปหลบมาหันมาเอ้า ไปเจอน้องชมพู่แต่คือน้องชมพู่เนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่
อืม
ตรงจุดบนภูเหล็กไฟนะครับก็เลยกลายเป็นทำให้ลุงสมบัติเนี่ยคือคนแรกที่พบศพน้องชมพู่
ค่ะ
พอเห็นศพน้องชมพู่ลุงสมบัติก็ตะโกนบอกทุกคนว่าเจอน้องชมพู่แล้วแต่ว่าเจอน้องชมพู่เจอเป็นศพนะฮะ แล้วก็เห็นลุงพลที่ตามมาใกล้ๆกันเนี่ยหลังๆเนี่ยไม่ไกลกันมากเนี่ยพอได้ยินเสียงตะโกนว่าเจอชมพู่แล้วชมพู่เป็นศพชมพู่ตายแล้วเนี่ยลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ เขาก็วิ่งมาถึงแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
อืม
ตอนเห็นศพหลานสาว
ค่ะ
ลุงสมบัติบอกว่าตอนนั้นตกใจนะฮะ แต่เท่าที่สังเกตที่ศพของน้องชมพู่เนี่ย คืออยู่ในสภาพที่เปลือยนะฮะไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าอะไรที่ขามีร่องรอยลักษณะเหมือนกับถูกทำร้ายส่วนจุดอื่นๆของร่างกายไม่ทันได้สังเกตนะฮะเพราะว่ามันมืดนะครับแล้วก็รอให้เจ้าหน้าที่มาด้วยนี่คือสิ่งที่นายสมบัติเห็นแล้วจำได้แล้วบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ ซึ่งนายสมบัติเนี่ยยอมรับว่าวันนั้นนะไม่ทันได้สังเกตอย่างถี่ถ้วน ว่ามันจะมีพยานหลักฐานร่องรอยอะไรยังไงทั้งในศพเด็กหรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงหรือไม่เนื่องจากมันเป็นตอนกลางคืนแล้วด้วยมันมืดแล้ว
ค่ะ
ศพน้องได้ยังไงครับ
ก็มันเหมือนกับเหมือนเดินนาหน้ากันไปนะประมาณ10 กว่าคนหรือถึง10 กว่าคนนี่แหละครับ
ครับ
เดินนาหน้ากันไปก็ มันมีใครตะโกนไปเห็นเลยเห็นงูแล้วก็แตกพลักกระดอก เขาก็ไปเจอเลย
ใครตะโกนว่าเห็นงู
อันนี้ก็ไม่รู้ในกลุ่มนะครับ
งูก็เลยแตกพลั่กเลย
ครับ
จากนั้นคิดว่าเป็นงูใช่ไหมครับ
ผมไม่ทราบว่าผมไม่ได้เจองูนะ
แต่เราเจอเลยครับ
เจอเด็กตัวนั้นนะครับ
ตอนนั้น สภาพเป็นยังไง
สภาพมันเหมือนร่างกายก็เปื่อย แล้วก็มีบาดแผลตาม
บาดแผล
แข้งขาครับ
เป็นลักษณะยังไงบาดแผล
มันเหมือนกับรอยขีดข่วนรอยไม้รอยอะไรขีดข่วนนะครับ แล้วลุงพลก็วิ่งมาจากข้าง ทะแยงจากข้างบนมาก็คุกเข่าร้อง ตรงนั้นครับ
ตอนนั้นที่พี่เจอศพน้องนี่พี่ เลยตะโกนบอกว่าเจอน้องแล้วอะไรแบบนี้
ครับผมบอกโอ้เจอแล้วผมก็
ตะโกนว่าไงครับ
นายสมบัติบอกว่า ไม่กังวลนะครับที่ตำรวจมาเก็บตัวอย่าง DNA ของเขาในวันนี้
ค่ะ
นะคือเป็นคนแรกที่เจอศพ แต่ไม่รู้จะคือคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ลำดับสุดท้ายเลยที่เก็บตัวอย่าง DNA หรือเปล่า
ค่ะ
นะคือนายสมบัติบอกว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่ารายชื่อของเขาตกหล่นหรือไม่อย่างไร
อืม
ก็เลยไม่ได้ถูกเรียกไปเก็บตัวอย่าง DNA ก็ไม่เครียดไม่กังวลนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีพยานชัดเจน
ค่ะ อืม
11 พฤษภาคมไปซื้อผลไม้ไปขายผลไม้
มีกล้องวงจรปิดเป็นพยาน
มีคนเห็น
ค่ะ
จากนั้นมาช่วยหาแล้วก็14พฤษภาคมก็ไปเจอศพเด็ก
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้หนึ่งในทีมที่ขึ้นไปค้นหาชุดแรกๆพร้อมกับลุงสมบัติเนี่ยมีคนหนึ่งคือลุงถ้วยนะคะ
ครับ
ขึ้นไปเป็นชุดแรกๆแล้วก็เจอศพน้องชมพู่เป็นชุดแรกอีกเหมือนกันลุงถ้วยก็เล่าเรื่องคล้ายๆกันนะคะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันคุณระวีการผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปพูดคุยกันกับลุงถ้วยนะคะเล่าให้ฟังช่วงค่ำวันที่14พฤษภาคมย้อนกันกลับไปเนี่ยช่วงที่เจอรองเท้าน้องชมพู่ลุงถ้วยเล่าบอกว่าค่ำวันนั้นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านกกอกมาขอความร่วมมือให้ชาวบ้านผู้ชายทั้งหมู่บ้านกกตูมและหมู่บ้านกกอกเลยรวมตัวกันขึ้นไปบนเขาเพื่อกระจายกำลังค้นหา ตอนนั้นเนี่ยทุกคนคิดอย่างเดียวเลยว่าน้องชมพู่เนี่ยอยู่ที่ไหนสักแห่งและยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเจอรองเท้าน้องก็ไม่คิดนะคะว่าจะไปเจอน้องในสภาพที่เสียชีวิตแล้ว ลุงถ้วยเล่าว่าลุงสมบัติเนี่ยเดินขึ้นไปเป็นคนแรกๆตามมาด้วยลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่แล้วก็ต่อมาเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นชาวบ้านคนอื่นๆตามหลังกันมาประมาณสัก20กว่าคนได้ตามมาด้วยกลุ่มของเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็สื่อมวลชน ระหว่างเดินขึ้นไปบนเขาเจองูจริงๆค่ะลุงถ้วยก็ยืนยันอีกเสียงว่าเจองูแต่เป็นงูตัวเล็กๆแหละทุกคนก็พากันไล่งูไปแล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงลุงสมบัติตะโกนขึ้นมาว่า
ครับ
เจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยค่ะวันค้นหาเนี่ยคือลุงถ้วยเนี่ยเดินตามกันไปแล้วก็พยายามค้นหานี่ทำสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อจะได้ไม่หลงนะคะ
ครับ
แล้วก็เจองูไล่งูกันไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงจำเสียงได้ว่าเป็นเสียงลุงสมบัติตะโกนขึ้นมาบอกเจอแล้วเจอแล้ว
ครับ
ทุกคนก็เลยวิ่งไปตามเสียงเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเจอศพน้องชมพู่ หลังจากนั้นลุงพลคือคนที่รีบวิ่งมาดูแล้วก็นั่งทรุดตัวร้องไห้ลงข้างศพน้องเลยแล้วก็บอกทุกคนว่าอย่าเข้ามาใกล้ศพนะ ซึ่งจากสภาพศพน้องชมพู่เนี่ยลุงถ้วยประมาณการจาก ความคิดเห็นของตัวเองนะคะบอกว่า ต้องมีคนอุ้มน้องขึ้นมา น้องไม่สามารถเดินขึ้นมาเองถึงจุดนี้ได้แน่ๆเพราะว่าจุดพบศพเนี่ยอยู่ ไกลจากบ้านแล้วก็อยู่ในจุดที่สูงชันมาก20 ปีก่อนลุงถ้วยเคยขึ้นมาล่าสัตว์ยังไม่เคยขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เลย
พอเราขึ้นไปปุ๊บลุงอ่ะ
เจอศพก่อน
ลุงไปอยู่
ลง เท้า
อ๋อลุงไปอยู่จุดที่เจอศพก่อน
ครับคันชิแม่ก็สมบัตินั่นแหละ
อืม
ว่าเจอแล้ว
สมบัติเป็นคนพูด
ครับแล้วก็ ผมก็ยังเบสไปก็เห็นลุงพลเลนขึ้นมาทางใต้ได้ ขึ้นมาก็ไปใกล้น้องเลย แล้วผมก็เดินลงไปเลย
อืมทุกคนก็ไปดูตรงที่เจอศพ
เท่านั้น ครับ
แต่คนที่พูดคนแรกคือลุงสมบัติ
ครับว่าเจอแล้วนั่น
อืม
ก็มันก็ห้างสำเหลาเสาไฟฟ้านี่แหละครับ
อืม
คุณสมบัตินะครับผมนั่นผมตามหลัง
ค่ะ
แล้วก็มีผู้หนึ่ง อยู่ ใกล้ๆผมละขึ้นมานะผมก็ลงไปยืนค่อยเบิ่งก็ อันลุงพลก็อันอย่ามาใกล้หลายเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่เขามา
อืม
แล้วก็ผมก็ถอยขึ้นมา
อืม
แล้วก็มีผู้ข้างๆผมก็ลงไป
ค่ะ
เบิ่ง
อืม
เพราะว่ามันอยู่ทางเทิงมันละปิ้นโคขึ้นมาทางชุ่มผมได้
ค่ะ
อันคนตายนั่น
อืม
ลุงพลนะมันอะไรอยู่ทางใต้อยู่ทางข้างทาง เท้าผู้ตายนั่นละครับผมก็ตามคือเก่า
อ่า
เพราะมันเช้านั้นมันงูมันเจองูความแดง งู
อ๋อ
น้อยตัวหนึ่ง แล้วเขาก็ดินงูแล้วก็ คันนั้นบ่เจองูในสงสัยละกายไปอยู่ได้ชุมผมนี่
อืม อืม
ครับลุงสมบัติกายผมก็ย่างลงไปเบิ่งไกลๆทำนี้ละ
โอ้ยพอเห็นศพแล้วเป็นจะได
น้อยนอนแรงอยู่นอกคำนอนง่ายบ่มีเสื้อผ้ารถ
อืม
ผมเห็นหมดแล้วสภาพผมก็ว่าผมเบิ่งคักอยู่ดอก
อืม
ไม่ปัดตุ๊กตาแล้วขาวคนพรอยู่
อืม
ค่ะท่านผู้ชมฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วแม่หมอขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ยังคงรับฟังกันแล้วก็ลองคิดตามแล้วกันนะคะความคิดเห็นเป็นของท่านผู้ชมค่ะเต็มที่เลยค่ะใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ